กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Mr. Note 19วันนี้เราจะมาลองเล่นเจ้า Welltech h y r i d s n o กันครับเจ้า Welltech ตัวน,นี้โดยความยาวของมันแล้วเนี่ยอยู่ที่37นิ้วสำหรับคนตัวสูงนี่เล่นสบายแต่สำหรับคนตัวเล็กอย่างผมนี่ก็ผมสูงประมาณ169นะครับก็ I tell them, die, come down, okay. make it twerk, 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 go crazy, yeah. go crazy. Bro, pass me the rock, I've been moving out the box, box. Top speed going top, 101 going pop. Getting hot, hot, hot. In the paint, never flop. At the rim, like, who? เราจะมาชาาทายกันด้วยว่าตัวล้อที่มันหมุน360องศาเนี่ยเราจะทำ360องศาเทินกันเหมือนในวิดีโอเปิดเปิดให้เขาดูหน่อยสิว่าเล่นยังไง ตามนี้เลยนะครับตามคลิปนี้